คือมีการจับกุมคนขับรถค่ะ
อืม
ที่เขาบรรทุกน้ำมันดีเซลมาหมื่นห้าพันลิตร
นน้ำน้ำมันเถื่อน พูดง่าย
ใช่เถื่อนน่ะ
ๆ อะ
ของเถื่อน
เออ ของเถื่อนอืม
แล้วทีนี้เนี่ย พอตำรวจจับปุ๊บ ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นคนระดับสูงของกรมสรรพสามิตรรายหนึ่ง
อืม
โทรศัพท์เข้ามาขอเจรจาไม่ให้ดำเนินคดี จนมันกลายเป็นข่าวนะคะ
อืม
เพราะว่ามีทั้งภาพและเสียง ทางด้านของนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประ อ่า ประภาสนะคะ อธิบดีกรมสรรพสามิตตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีการเปิดเผย เผยแพร่นะคะ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่าบุคคลดังกล่าวนะคะ ก็คือผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิต ซึ่งเป็นระดับชำนาญการพิเศษค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของนายเกรียงไกรพัฒนาพรโฆษกกรมสรรพสามิตเปิดเผยนะคะ ว่าดำเนินการให้พักราชการไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบสาม
อืม
มิถุนายน แล้วก็เตรียมดำเนินการเอาผิดทางวินัยร้ายแรงต่อไปนะคะ
อืม
แล้วก็ได้มีการทำหนังสือไปถึงตำรวจทางหลวงเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วย เอามาขยายผลเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รายนี้ละค่ะ แล้วก็รวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยนะ ถ้ามี
อืม อืม
ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ ระบุเพิ่มเติมบอกว่าได้รับหลักฐานนะ เป็นเสียงบันทึกการสนทนาเรื่องของน้ำมันเถื่อน คดีเนี้ยนะคะ ที่มีการเชื่อมโยงไปถึงข้าราชการระดับสูงของกรมสรรพสามิต
อืม
คนนี้เขาให้ชื่อเล่นย่อว่ายอยักษ์ละกัน
อืม
นะคะ ถ้ามีหลักฐานเอาผิดได้จะดำเนินการทั้งหมด โดยอธิบดีได้มีการสั่งการชัดเจนว่ายังไงก็ตามจะเป็นสูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหนไม่ละเว้นเด็ดขาด
อืม อืม ก็ต้องเป็นอย่างงั้นน่ะ
ค่ะ
อืม ก็คงทำนำ มานานแล้วน่ะแบบเนี้ย
อืม
ตำรวจไม่ยอม ตำรวจทางหลวงเอาจริงเพราะว่า
เอาจริง
ทางหลวงอะโดน โดนมาเยอะไง
ใช่
เออ
ก่อนหน้านี้นะคะ ก็แบบว่าคือสร้างผลงานไง
โดนมาเยอะ
เพราะว่าที่ดีก็มีนะ
เออ เออใช
ต้องเอาน้ำดี่มาไล่น้ำเสียออกนะคะอืม
อืมโอเค